และรางวัลชนะเลิศ The Best to be Number One จินตลีลาเทิดพระเกียรติพระพันปีหลวง ในรุ่นอายุ 6-14 ปี ได้แก่ทีม BRT Kids จากโรงเรียนบ้านรำไทยกนกนาถครับผม ได้รับรางวัลชนะเลิศ จะได้รับถ้วยเกียรติยศ พร้อมเงินรางวัลจำนวน 12,000 บาทครับ ครับก็ยินดีกับทีม BRT คริสจากโรงเรียนบ้านรำไทยกนกนาถ2ด้วยนะครับผม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันจินตลีลา เทิดพระเกียรติพระพันปีหลวง ในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกประจำปี 2518 ในค่ำคืนนี้ครับ อ่ะน้องๆชูสัญลักษณ์ To be number one ข้างขวาให้กับพี่หนึ่งรูปนะครับ ต้องยอมรับว่าน้องๆเก่งกันมากๆครับผม ในค่ำคืนนี้ก็คือไม่มีทีมไหนแพ้ไปมากกว่ากันเลยครับผม อ่ะน้องยิ้มหวานหนึ่งรูปนะครับ
กล้มแล้วต้องลุก ขึ้นมาได้แต่ความผิดหวัง เป็นแรงใจ อย่างเย็นแค่ไหน
อ่ะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขึ้นด้านบนเพื่อเตรียมถ่ายภาพรวมกับน้องๆทุกทีมเลยนะครับ